ในค่ำคืนที่เงามืดปกคลุมอยุธยา นักรบผู้กล้าขุนแผนยืนอยู่หน้าบ้านขุนช้างมือกำมีดแน่น หัวใจสั่นระรัวเพราะผู้หญิงเพียงคนเดียววันทอง แต่นางยังรักเขาอยู่หรือไม่หรือเลือกอยู่เคียงข้างศัตรูของเขาตลอดกาล และในยามที่ความรักปะทะกับอำนาจความลับดำมืดกำลังจะถูกเปิดเผย เรื่องราวจะจบลงอย่างไรขุนแผนจะได้คืนทั้งความรักและศักดิ์ศรีหรือสูญสิ้นทุกสิ่งไปต่อหน้าต่อตา เปลวไฟถ้าอยากฟังตอนจบสุดเข้มข้นของตำนานรักสามเส้านี้ดูให้จบแล้วกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวโบราณอันลึกลับและอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยว่า คุณคิดว่าวันทองรักใครกันแน่ ในยามที่สายหมอกลอยและล่องเหนือลำน้ำเจ้าพระยาเมืองอยุธยาอันรุ่งเรืองยังคงหลับไหลแสงจันทร์สาดส่องลงบนกำแพงเมืองเก่าเงาของชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนนิ่งขุนแผนนักร้องเพลงแห่งศึกดวงตาคู่คมมองออกไปในความมืดหัวใจของเขาร่ำร้องถึงนางหนึ่งวันทองผู้ที่เคยเป็นดั่งดวงใจแต่บัดนี้นางอยู่ในเงื้อมือของอีกคน ขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งอยุธยาผู้มีทรัพย์สมบัติล้นเหลือแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความโลภเขาแย่งชิงวันทองไปจากขุนแผนด้วยเล่ห์กลและอำนาจในค่ำคืนนั้นขุนแผนยืนอยู่หน้าบ้านขุนช้างกับมีดสั้นในมือสั่นระริกจะทำเช่นไรจะบุกเข้าไปหรือจะยอมจำนนต่อโชคชะตา ย้อนไปในวัยเยาว์ขุนแผนและขุนช้างเคยเป็นสหายวิ่งเล่นในท้องทุ่งนาหัวเราะร่าใต้ร่มมะขามวันทองยังเป็นเพียงเด็กสาวผมยาวดำขลับถักเปียคู่นางยิ้มให้ทั้งสองด้วยใจบริสุทธิ์ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งมิตรภาพนั้นจะกลายเป็นไฟแห่งความแค้น เมื่อขุนแผนเติบโตเป็นนักรบใบหน้าคมคายดั่งเทพบุตรฝีมือการต่อสู้ไร้เทียมทานเขาเดินทางไปรบที่ชายแดนทิ้งวันทองไว้กับคำสัญญาข้าจะกลับมาแต่งงานกับเจ้าแต่เมื่อเขากลับมาบ้านของวันทองว่างเปล่าขุนช้างใช้ทองคำและอำนาจลักพานางไปเป็นภรรยา ในคืนนี้ขุนแผนซ่อนตัวในเงามืดได้ยินเสียงหัวเราะจากในบ้านเสียงขุนช้าง ดังก้องและเสียงหวานของวันทองหัวใจของเขาดังถูกมีดกรีดนางยังรักเขาอยู่หรือไม่หรือนางยอมจำนนต่อโชคชะตามือของเขากำมีดแน่นขึ้นแต่แล้วเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเงาร่างหนึ่งปรากฏในความมืด ขุนแผนเจ้าจะทำอะไรเสียงนั้นคุ้นเคยเป็นนางคำหญิงสาวจากหมู่บ้านใกล้เคียงนางรักขุนแผนมาเนิ่นนานแต่หัวใจของนางไม่เคยถึงเขาข้าจะพาวันทองกลับมา เขากระซิบนางคำส่ายหน้าเจ้าจะโยนชีวิตทิ้งเพื่อนางที่อาจไม่รักเจ้าแล้วหรือ คำถามนั้นดั่งสายฟ้าฟาดลงในใจ ขุนแผนหันกลับมามองบ้านขุนช้างแสงจากตะเกียงในบ้านส่องออกมาเงาของวันทองปรากฏบนหน้าต่างนางกำลังหวีผมยาวท่วงท่านางสง่างามแต่ในใจของนางมีอะไรซ่อนอยู่ขุนแผนก้าวถอยหลังใจของเขาขาดสะบั้นระหว่างรักและแค้นเขาจะเลือกทางใด ในอยุธยาคืนนั้นเสียงกลองย่ำดังก้องจากวัดไกลราวกับตวนใจถึงโชคชะตาขุนแผนหันหลังให้บ้านขุนช้างแต่ในใจของเขาคำถามยังคงวงเวียนวันทองยังรักเขาอยู่หรือไม่ และขุนช้างรู้หรือไม่ว่ามีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ในเงามืด สายลมพัดผ่านใบไม้ในความมืดเสียงใบไม้เสียดสีกันดังครวญครางขุนแผนเดินจากไปในเงายามราตรีฝีเท้าของเขาหนักอึ้งดั่งตะกั่วนางคำมองตามหลังด้วยดวงตาเปียกชื้นนางอยากรั้งเขาไว้แต่รู้ดีว่าใจของขุนแผนมีเพียงวันทองผู้นั้น ในเมืองอยุธยาข่าวลือเรื่องขุนช้างและวันทองแพร่สะพัดดั่งควันไฟชาวบ้านกระซิบกันในตลาดว่านางวันทองมิได้เต็มใจนางถูกบังคับด้วยอำนาจของขุนช้างแต่บางคนก็ว่านางยอมจำนนต่อความมั่งคั่งหัวใจของขุนแผนยิ่งสับสน เช้าตรู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญขุนแผนคุกเข่าต่อหน้าพระพุทธรูปควันธูปลอยวนในอากาศเขาอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ข้ารู้ความจริงในใจของนางแต่ในใจลึกๆเขากลัวคำตอบกลัวว่านางอาจลืมเขาไปแล้วกลัวว่ารักของพวกเขาจะกลายเป็นเพียงฝัน ขณะที่ขุนแผนเดินออกจากวัดเขาได้ยินเสียงกลองศึกดังก้องกองทัพอยุธยากำลังเตรียมการรบขุนช้างผู้มีอิทธิพลในราชสำนักได้รับมอบหมายให้ดูแลเสบียงแต่มีข่าวลือว่าขุนช้างฉ้อโกงยักยอกทรัพย์เพื่อความมั่งคั่งของตนขุนแผนยิ้มมุมปากนี่อาจเป็นโอกาสของเขา ในคืนต่อมาขุนแผนแอบย่องไปใกล้ค่ายทหารเขาเห็นขุนช้างยืนคุยกับพ่อค้าคนหนึ่งเสียงหัวเราะของขุนช้างดังลั่นแต่ในเงามืดขุนแผนเห็นบางอย่างเอกสารลับในมือของพ่อค้าหลักฐานการโกงของขุนช้างหัวใจของขุนแผนเต้นแรงนี่คือกุญแจที่จะปลดปล่อยวันทอง แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลังขุนแผนหันขอบเงาร่างของทหารยามปรากฏผู้ใดแอบซ่อนอยู่ที่นั่นเสียงตะโกนดังก้องในความมืดขุนแผนคว้ามีดในมือพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อหนีแต่ในใจของเขาคำถามยังคงดังก้องหากเขาถูกจับวันทองจะรอเขาอยู่หรือไม่ แสงจันทร์สาดส่องลงบนใบหน้าขุนแผนเงาของเขาทอดยาวบนพื้นดินทหารยามก้าวเข้ามาใกล้คบเพลิงในมือส่องสว่างขุนแผนถอยหลังช้าๆมือยังกำมีดแน่นแต่ใจของเขาคิดถึงวันทองหากเขาต้องสู้เลือดอาจนองค่ายทหาร หยุดเสียงทหารยามดังก้องขุนแผนหมุนตัววิ่งทะยานสู่เงามืดเสียงฝีเท้าตามหลังดังสนั่นเขาเลี้ยวเข้าซอยแค่ผ่านบ้านเรือนที่หลับไหลกลิ่นควันจากเตาถ่านลอยมาในอากาศขุนแผนซ่อนตัวหลังกำแพงดินลมหายใจทีกระชั้นแต่ในใจเขายังเห็นภาพวันทอง ย้อนไปเมื่อครั้งยังเด็กวันทองเคยถักพวงมาลัยมะลิมอบให้เขาด้วยรอยยิ้มหวานขุนแผนข้าจะรอเจ้านางกล่าวคำพูดนั้นยังดังก้องในหูแต่บัดนี้นางอยู่ในกรงทองของขุนช้างขุนแผนกำหมัดแน่นเอกสารลับที่เขาเห็นอาจเป็นทางเดียวที่จะทวงนางคืน ในค่ายทหารขุนช้างนั่งอยู่ในศาลาไม้ใบหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจเขาไม่รู้ว่าเงามืดกำลังจับจ้องขุนแผนแอบมองจากระยะไกลเห็นขุนช้างหยิบม้วนกระดาษยื่นให้พ่อค้าด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์จัดการให้เรียบร้อยขุนช้างกล่าวขุนแผนรู้ทันทีนั่นคือหลักฐานแห่งความชั่ว แต่แล้วเสียงสุนัขเห่าดังขึ้นขุนแผนสะดุ้งทหารยามกลุ่มใหม่เดินผ่านมาคบเพลิงส่องสว่างใกล้เข้ามาเขาจะหนีไปทางใด หากถูกจับความหวังในการช่วยวันทองจะดับสูญหัวใจของเคเต้นรัวระหว่างหน้าที่และความรักเขาจะเลือกสิ่งใด แสงคบเพลิงสาดส่องใกล้เข้ามาขุนแผนก้มตัวหลบในเงามืดลมหายใจของเขาดั่งพายุในอกเสียงฝีเท้าทหารยามดังใกล้สุนัขยังเห่าคลางไม่หยุดขุนแผนมองไปรอบตัวเห็นรั้วไม้ไผ่เก่าๆข้างกำแพงเขากระโจนข้ามไปอย่างรวดเร็วร่างลงสู่พื้นโคลนในสวนกล้วย กลิ่นดินและใบกล้วยลอยมาในอากาศขุนแผนซ่อนตัวหลังต้นกล้วยใหญ่เสียงทหารยามค่อยๆจางหายแต่ใจของเขายังเต้นระรัวภาพวันทองลอยขึ้นในความคิดนางกำลังนั่งในห้องหับของขุนช้างผมยาวสลวยถูกหวีด้วยหวีงาช้างแต่ในตาของนางว่างเปล่าหรือว่านางกำลังรอเขา ในใจของขุนแผนความแค้นต่อขุนช้างยิ่งทวีเอกสารลับที่เห็นเมื่อครู่คือกุญแจสู่การล้างมลทินเขาจะต้องได้มันมาแต่ค่ายทหารเต็มไปด้วยยามและขุนช้างมิใช่คนโง่เขาเริ่มสงสัยแล้วหรือไม่ว่ามีเงาคอยจับจ้องในยามราตรี ขุนแผนเคลื่อนตัวเงียบๆมุ่งหน้าไปยังคลังเสบียงสถานที่ที่ขุนช้างซ่อนความลับกลิ่นข้าวสารและเครื่องเทศลอยมาเขาเห็นเงาของม้วนกระดาษวางอยู่บนโต๊ะในศาลาเล็กแต่แล้วเสียงกริ่งดังขึ้นราวกับสัญญาณเตือนภัยขุนแผนหยุดชะงักเงาร่างของขุนช้างปรากฏที่ประตู ผู้ใดกล้าบุกรุกที่นี่เสียงขุนช้างดังดั่งฟ้าคำรนขุนแผนรู้ทันทีเขาไม่มีทางเลือกต้องเผชิญหน้ากับศัตรูเก่าหรือหนีไปพร้อมความหวังที่พังทลายมีดในมือของเขาสั่นเล็กน้อยใจของเขาคร่ำครวญถึงวันทองนางจะรู้หรือไม่ว่าเขากำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อนาง แสงจันทร์สาดส่องลงบนใบหน้าขุนช้างดวงตาคู่ใหญ่ของเขาจ้องมองในความมืดข้าเห็นเจ้าแล้ว เสียงเขาดังก้องขุนแผนรู้ว่าหนีไม่พ้นเขาก้าวออกจากเงาต้นกล้วยยืนตรงเผชิญหน้ากับศัตรูเก่ามีดในมือของเขาสะท้อนแสงจันทร์ราวกับดั่งดวงดาวในยามราตรี ขุนช้างเจ้าจะต้องชดใช้ขุนแผนตะโกนด้วยน้ำเสียงกร้าวหัวใจของเขาเต็มไปด้วยไฟแค้นแต่ขุนช้างยิ้มเยาะเจ้านักรบที่ไร้ทุกอย่าง เขาหยิบดาบจากข้างกายโลหะกระทบกันในอากาศเสียงดังก้องในค่ายเงียบสงัดทหารยามเริ่มวิ่งมารวมตัว ขุนแผนรู้ว่าเวลาเหลือน้อยเขาต้องได้เอกสารนั้นเขากระโจนเข้าหาขุนช้างดาบและมีดปะทะกันในพริบตาเสียงโลหะกระทบดังก้องราวกับกลองศึกแห่งโชคชะตาขุนช้างแข็งแกร่งแต่เชื่องช้าขุนแผนว่องไวดั่งสายลมแต่แล้วเสียงร้องของหญิงสาวดังขึ้น หยุดเสียงนั้นคุ้นเคยเกินหยั่งถึงขุนแผนชะงักมองไปยังที่มาของเสียงวันทองยืนอยู่ที่ประตูศาลาชุดผ้าไหมสีครามพลิ้วไหวใบหน้านางซีดเผือดด้วยความกลัวขุนแผน เจ้าจะทำอะไร น้ำเสียงของนางสั่นเครือหัวใจของขุนแผนดั่งถูกบีบรัดนางมาปกป้องขุนช้างหรือนางยังห่วงเขา ขุนช้างหัวเราะลั่นเจ้าเห็นหรือยังขุนแผนนางเป็นของข้าแต่ในดวงตาของวันทองมีความลับที่ซ่อนอยู่ขุนแผนมองเห็นน้ำตาคลอเบ้านางก้าวเข้ามาขวางระหว่างทั้งสองอย่าทำร้ายกันเลย นางร้องขอแต่ในใจของขุนแผนคำถามยังคงดังก้องนางเลือกข้างใดกันแน่ แสงคบเพลิงจากทหารยามส่องสว่างเงาของวันทองทอดยาวบนพื้นดินนางยืนนิ่งระหว่างขุนแผนและขุนช้างดวงตาคู่สวยเต็มไปด้วยความสับสนขุนแผนมองนางด้วยใจที่แตกสลายวันทองเจ้ายังรักข้าอยู่หรือไม่ คำถามนั้นหลุดออกจากปากราวกับมีดที่กรีดลึกเข้าในหัวใจ ขุนช้างก้าวเข้ามามือหนักวางลงบนบ่าของวันทองนางเป็นของข้าขุนแผน เจ้าจะสู้เพื่อสิ่งที่ไร้ค่าไปทำไม น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยแต่ในแววตาของวันทองขุนแผนเห็นความเจ็บปวดนางเงยหน้ามองเขาปากสั่นระริกแต่ไร้คำพูดราวกับมีบางสิ่งรั้งนางไว้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังสนั่นทหารยามหลายนายวิ่งเข้ามาหอกและดาบในมือพร้อมต่อสู้ขุนแผนรู้ว่าโอกาสของเขาหมดลงเขาต้องหนีหรือไม่ก็ตายที่นี่แต่ก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหววันทองก้าวไปข้างหน้านางยกมือขึ้นราวกับจะปกป้องเขาอย่าทำร้ายเขา นางร้อง ขุนช้างคว้าแขนนางไว้เจ้ากล้าทรยศข้าเพื่อมันน้ำเสียงของเขาดังดั่งฟ้าผ่าวันทองสะบัดแขนหลุดข้าไม่เคยเป็นของผู้ใดคำพูดนั้นทำให้ทุกคนชะงักขุนแผนมองนางด้วยความหวังแต่ในใจเขายังสงสัยนางพูดเพื่อปกป้องเขาหรือเพื่อปกป้องตัวเอง เสียงกลองศึกดังขึ้นจากไกลๆราวกับโชคชะตากำลังเร่งเร้าขุนแผนคว้าโอกาสนั้นกระโจนไปยังโต๊ะที่มีเอกสารลับมือของเขาคว้าม้วนกระดาษได้ทันแต่ขุนช้างตะโกนสั่งทหารจับมันอย่าให้หนีขุนแผนวิ่งฝ่าความมืดเอกสารอยู่ในมือแต่ใจของเขายังติดอยู่กับวันทองนางจะตามเขามาหรือไม่ ลมยามราตรีพัดผ่านใบหน้าขุนแผนเขาวิ่งฝ่าความมืดในค่ายทหารเอกสารลับในมือกำแน่นราวกับเป็นความหวังสุดท้ายเสียงฝีเท้าทหารยามดังไล่หลังคบเพลิงสว่างไสวตามมาไม่ลดละขุนแผนเลี้ยวเข้าซอยแคบกลิ่นโคลนและใบไม้เปียกชื้นลอยมาเขากระโจนข้ามกำแพงเตี้ยลงสู่ท้องนาในความมืด ใจของเขายังวงเวียนถึงวันทองภาพนางยืนขวางหน้าขุนช้างน้ำตาคลอในดวงตาคู่สวยข้าไม่เคยเป็นของผู้ใดคำพูดนั้นดังก้องในหูนางหมายความเช่นไรเป็นการท้าทายขุนช้างหรือเป็นคำบอกลาแก่เขาขุนแผนส่ายหัวขจัดความคิดตอนนี้เขาต้องรอด ในเมืองอยุธยาข่าวการหลบหนีของขุนแผนแพร่สะพัดดั่งไฟป่าขุนช้างโกรธเกรี้ยวราวพายุสั่งทหารค้นทุกซอกมุมแต่ขุนแผนรู้จักเมืองนี้ดีเขาเคยวิ่งเล่นในตรอกซอยตั้งแต่เด็กเขาซ่อนตัวในกระท่อมร้างข้างวัดเก่าแก่ที่เงียบสงัดควันธูปจากศาลพระภูมิลอยมาราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครอง ขุนแผนคลี่เอกสารลับในมือตัวอักษรเขียนด้วยหมึกดำบันทึกการยักยอกของขุนช้างหลักฐานชิ้นนี้จะล้มเขาได้แต่จะเพียงพอหรือไม่ที่จะทวงวันทองคืนมาขุนแผนมองออกไปในความมืดได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆใกล้เข้ามาทุกขณะหัวใจของเขาเต้นแรงเป็นทหารยามหรือศัตรูหรือจะเป็นนางที่เขาเฝ้ารอ เสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทำให้ขุนแผนกำมีดแน่นแต่เมื่อเงานั้นก้าวออกมาจากความมืดเขากลับเห็นเป็นนางวันทองน้ำตาเอ่อคลอในดวงตาคู่งามของนางเสื้อผ้าที่นางสวมยังคงงดงามดังภรรยาขุนนางแต่ดวงหน้ากลับซีดเผือดดุจคนไร้วิญญาณ ขุนแผนเสียงนางสั่นเครือเจ้าจะเอาชีวิตมาเสี่ยงเพราะข้าไปถึงเมื่อใดกัน หลักฐานนั้นอาจล้มขุนช้างได้แต่ความรักใครเล่าจะคืนให้เจ้าได้ ขุนแผนมองนางใจปั่นป่วนยิ่งกว่าศึกใดๆที่เคยเผชิญวันทองเจ้าพูดเช่นนั้นหมายความว่า นางก้าวเข้าใกล้มือบางเอื้อมไปแตะม้วนเอกสารในมือเขาแล้วกล่าวเสียงแผ่วสิ่งที่ข้าต้องการมิใช่ทองคำมิใช่อำนาจและมิใช่แม้แต่เจ้าหรือขุนช้างสิ่งที่ข้าต้องการคืออิสรภาพข้าเหนื่อยแล้วที่จะต้องเป็นของใครสักคน คำพูดนั้นทำให้ขุนแผนนิ่งงันเงยหน้ามองแสงจันทร์เหนือเจดีย์เก่าเขานึกถึงวัยเยาว์ที่ทั้งสามเคยหัวเราะด้วยกันใต้ต้นมะขามทุกวันนี้ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว เสียงฆ้องศึกดังขึ้นจากพระราชวังกองทัพอยุธยากำลังระดมกำลังออกไปรับศึกขุนช้างย่อมถูกเรียกเข้าสู่สนามรบเพื่อชี้แจงเสบียงที่ตนดูแลหากเอกสารนี้ถูกส่งถึงมือเจ้าเมืองอำนาจของขุนช้างย่อมสิ้นสุด ขุนแผนหันกลับมามองวันทองเจ้าจะไปกับข้าหรือจะอยู่ วันทองยิ้มเศร้าข้าไม่อาจไปกับผู้ใดได้อีกแล้วข้าอยากเป็นของตัวเองสักครั้งในชีวิตนางถอยหลังเข้าไปในเงามืดราวกับจะลับหลังกำแพงโบราณ ขุนแผนยืนนิ่งก่อนจะกำเอกสารแน่นแล้วเดินออกจากกระท่อมเขาเลือกเส้นทางนักรบเลือกความจริงมากกว่าความรักที่พร่าเลือนเสียงกลองศึกเร่งเร้าให้เขารีบเร่งไปมอบหลักฐานแก่ราชสำนัก รุ่งสางขุนช้างถูกจับกุมต่อหน้าทานกำนันเสียงโจทย์ขานสะท้อนทั่วตลาดอยุธยาวันทองมิได้ปรากฏตัวเคียงข้างเขาอีกเลยบ้างหรือว่านางหายไปในคืนเดียวกับที่ขุนแผนส่งหลักฐานบ้างว่ามีนางชาวบ้านเห็นนางเดินข้ามทุ่งนาไปทางป่าร่างเดียวดายไม่หวนกลับ ส่วนขุนแผนเขาได้รับเกียรติยศเป็นแม่ทัพอีกครั้งแต่ในยามค่ำคืนเมื่อสายหมอกลอยเหนือลำน้ำเจ้าพระยาเขายังมองหาเงาของนางอยู่เสมอเงาของหญิงผู้ประกาศต่อหน้าคนทั้งสองว่า ข้าไม่เคยเป็นของผู้ใด เสียงนั้นยังดังก้องในใจเขาตลอดกาล